ไม่ใช่บูตีน
อ้าวคุณน้าเหรอ วันนึงผมไลฟ์ใน YouTube นึง
อ๋อ live stream เหรอ
ใช่ครับ ร้อยยี่สิบพอ ร้อยยี่สิบพอ
เฮียบ๊อบ แอล เค ชัดๆเลยเนี่ย
ใช่
สวัสดีครับคุณปู่
สวัสดีครับ
คุณลุงผมเอ๋ออะ <laughs> ผมเผลอทำเอ๋ออะ
เรียบร้อย
ขอโทษนะครับ
ไมไมเคิลเออของหายด้วย
ในไลฟ์ในเฟซเฟซในเฟซบุ๊กเอ้ยใน YouTube อยู่
ผมรับผิดชอบตัวเองในการเติมแล้วก็ตีละสองทีแตก
เอาเรื่อง
ไม่น่าจะมีว่านะ
อืมไม่มีใครมาแล้ว
ไหนอะไอ้ดอกอ๋อกำลังร่วง
ตอนนี้ stream frame rate ตกมากเลยป้าอยากเป็นร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหามาตีเพิ่มครับ
เดี๋ยวต้องแก้ไขก่อนต้องหาแก้
ผมยืมไทม์มาอีกแปด
กูไม่ใช่สเลดให้มีไว้ขาดถุยมึงจะพูด
อุ้ยทำไมลำโพงเปลี่ยนไปอ่ะ
คุยพูดในเรื่องไม่จริงก็แบบพวกมึงไม่ขี้ซุยปากมึงมันตอนแหล หาเดจะมาทูสูดดำอยู่ข้างฝั่งอ่ะเรื่องพวกกูมันคนละเปลี่ยนจากเก่าให้เป็นดำ I show you be the best I ready to hard dead ที่แปลว่าพวกมึงแม่งก็ต้องเดทว่าก็เดทกูมากันพุ่งจัดแค่แบบพวกกูมันอาชีพอ่ะมึงจะสูงแค่ไหนก็โดนพวกกูตัดเปรใจมึงลงฟันไปให้มึงรีบไปว่าเก้าเบรกอ่ะต่อยหน้ามึงแล้วก็สตีนกูไปทีมึงจะโม้อะไรกันเองอ่ะเฮ้ยแล้วมึงจะโม้อะไรกันเองอ่ะฮะแล้วมึงจะโม้อะไรกันเองอ่ะเอ้ยเอ้ยอ่ะ
เรา บูปินผมมีผมเหลือห้าใบ ผมตีประมาณ
มึงเป็นใครจะมาหวังมาก่อนมึงก็เหมือนฟันผู้ที่โดนพวกกูไปถอนมึงไม่ต่างจากควายที่โดนพวกกู
เดี๋ยวเอา
ไม่ครับ
ไปขาย
ได้เลยแล้วพวกกู พวกกูมากันพุ่งจัดแค่แบบพวกกูมันอาชีพอ่ะมึงจะสูงแค่ไหนก็โดนพวกกูตัดเปรใจมึงละวันไหวให้มึงรีบไปว่าก้าวเบรกต่อยหน้ามึงแล้วก็สตีนกูไปทีมึงจะโม้อะไรกันเองอ่ะเฮ้ยแล้วมึงจะโม้อะไรกันเองอ่ะฮะแล้วมึงจะโม้อะไรกันเองอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ เอ้ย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  Yeah, uh.
แม่งน่าต้องเดทเดทกูมากันพุ่งจัดแค่แบบพวกกูมันอาชีพ
ในคอมอ่ะเมื่อกี้เปิดไป
อะไรกันเองอะเฮ้ยแล้วมึงจะโมอะไรกันเองอะฮะ
พี่โอใจเย็น
มึงจะโมอะไรกันเองอะเอ้ยเอ้ยยะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยยะเอาแล้วกูไม่สนว่ามึงเป็นใครจะมาหวังรู้มาก่อนมึงก็เหมือน
ป้า frame rate กระชากมากเลย